จ้าแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าแม่เพชรโอ้แตกคักเนาะ โอ
เนี่ยคักอ้ยู่
เลขสามตัว
อืม
มีหลายคนเขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าว่าเขาเจ้าหมุนเอาหกประตู
อืม
เขาเจ้าพากันได้ตัวรถอันได้ได้ตรงๆเลย
อืมเลขตรงตรงๆที่
ได้ตรงๆคือจ้า สองแปดสี่เขาเจ้าได้ตรงๆเลยแมนแมนนี่
มันมันเป็นเลขหกตัวหนึ่งเนาะ อืม
เลขแม่เพชรเขาเจ้าพากันกลับเอาเบิดนี่
เอาจ้า
นี่ เขาเจ้าซื้อสี่แปดสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่หกประตูหกประตูหกประตูเบิด
เออก็หมุนหกประตู เมืองก็สิไล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ เออ
นี่เป็นเลขเจ็ดเลขหกตัวตัวที่เจ็ดสามประตู
อืม
หกเจ็ดสี่สิบสองบ่
เออเขาเจ้าพากันกลับเขาเจ้าได้เบิดแซวสะเลยเขาเจ้าก็โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เพชร
หนึ่งสองสามสี่เออเออสองบาท อ่า
จ้าขอบคุณหลายๆ เลขบัญชีกัน เดี๋ยวสิเอาให้มื้อนี้ล่ะ
<laughs>
ตัวใดก็ละเฮ้ยแม่เพชร
สี่หนึ่งสาม ศูนย์เก้าหก
มันมีผู้ถามมาอยู่นะสี่หนึ่งสาม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปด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 
แปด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  อืม
สี่หนึ่งสามศูนย์เก้าหกแปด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 อ่า
จ้าธนาคาร
กรุงเทพ มันก็เข้าคักอุบาทเนาะเจนางเนาะ
กรุงเทพ แม่น
เข้าคักคักเลขช่วงเฮ็ดเลขสูตรใหม่นี่
อืม
เข้าดีวะ
อืม
เข้าฮอดสี่สามหนึ่งตรงตรงสูตรของมันน่ะ
แม่น
สี่สี่สองศูนย์นั่นบ่ตรง ศูนย์ห้าหนึ่งก็บ่ตรงมันก็เป็นเลขอันนั้น
เป็นเลขสูตรใหม่ของแม่เพชรกับท่านผู้ชมขาที่เคยนำเสนอไปเนาะนี่
อืมอืม อ่าค่ะ
นี่มึงดูนี่ อันนี้คือสูตรใหม่แม่เพชรเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป
เออสัปดาห์มา
อันนี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า
เออเออเออ
พุธสามสิบเอ็ด สองสิงหาจันทร์พุธศุกร์
เออ
สิเข้าจันทร์พุธหลุดเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาวันศุกร์เข้าสองเด้ง
ชุดนี้นั่นเด่นศูนย์รองห้ารูด
อืม
เดวิ่งรูดศูนย์กับห้าได้เนี่ย
อืม
เออ
ชุดนี้มันบ่
เออวิ่งรูดศูนย์กับห้า
กะ กะเข้าทั้งเบิดทั้งจันทร์ทั้งศุกร์
เข้าจันทร์กับสุค่ะ
อืม
วิ่งรูดศูนย์กับห้า
วิ่งรูดศูนย์กับห้า
จันทร์ปั๊บก็ออกเอ่อเจ็ดห้าสี่ศูนย์กับมาทั้งสองตัว
อืม ได้เบิดทั้งสองอืม
มันบ่เขานี่นี่
เออ วันพุธหลุด
วันพุธรูดค่ะบาทนี้
มาวันศุกร์เข้าทั้งสองคือเก่า
เขาตรงเลยรูดศูนย์กับห้านะเขาบนล่างเออ
จ้า ตัวเจาะกับเข้า
เออ
นี่
บาทนี้มามาเออเขาจอเขา
โอ้ ตรงๆเลยตัวนี้จ้าแม่นอยู่เอานี่ท่านผู้ชมมึง
เขาตัวตรงตรงเลยเนี่ยสูตรมัน
แม่มึงผลงาน
สูสูตรมันนั่นเขาตัวตรงศูนย์เจ็ดห้า
อันนี้คือผลงานของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
บาทนี้มันยังมีศูนย์สองสี่มันยังมาออกพุดรุ่น
จ้า
นี่อันนี้เฮ็ดไว้อันคนละคนละสูตร
บัดนี้เอาสัปดาห์ต่อมา
เออสัปดาห์มันเป็นสัปดาห์สัปดาห์อยู่
สัปดาห์ต่อมาวันจันทร์ วันจันทร์กับเข้านี่เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่
วันจันทร์ต้องบอกว่า รูดสี่กับศูนย์
วันจันทร์ก็เข้า
รอบนี้
รอบนี้แม่นบ่
นี่รอบนี้รูดสี่กับศูนย์นี่
จ้า
นี่สี่กับศูนย์เฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งสี่กับศูนย์เออ
วิ่งรูดสี่
หมดอาทิตย์เลยละหมดหมดหมดจันทร์พุธศุกร์อ่า
กับศูนย์จ้า จ้า
ต้องจังสี่ เอฟ ซี เพิ่นจังเข้าใจ
อืม
เออเออบาดเพราะว่าบาดวันจันทร์มันออกตัวใดมันก็น่ะเริ่มแรก
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์กระเถือก
กระถือกนี่
กระเถือกเลขสามตัว
จ้าถือก
บาดนี้มือที่สองกับสี่ศูนย์สอง
ต่อมาสี่ศูนย์สองกับห้าสี่กระถือก
เออ กับเขาเออ
ค่ะเข้าตัวโตด
กับเขาอยู่
เข้าทั้งบนทั้งล่างจ้า
ตามสูตรมันเด้อนี่
พอวันศุกร์เข้าตรงๆสี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่งเขาตรงตรงเออนั่นแหละ
กับแปดสี่ พอมือวันจันทร์เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นศูนย์ใหม่อันนี้วิ่งรูดที่แปดแปดล่องสี่เนาะ
เด่นแปดรองสี่ หมดอาทิตย์นั่นแหละเออ
แปดกับสี่เบิดอาทิตย์
เออหมดหมดจันทร์พุธศุกร์มึงมันสิเป็นจังไดมันสินำข้องเก่าบ่
เอา ท่านผู้ชมคือได้สูตร
ได้สูตรใหม่นี่
สูตรใหม่อีหลี
ฮะ มกมกไก่กินโลด สุกแล้วเจนางคนอามาบ่ทันได้หนึ่งเขา
เออกินเลย
อืมเขาบ่มีเขาบ่หนึ่งเดี๋ยวก่อนก่อน
อันนี้วันจันทร์เข้าไปแล้วนะคะท่านผู้ชมขาเข้าไปแล้วคือนี่ค่ะนี่
อ่า เขาตรงตรงเลยเนาะ
เข้าไปแล้วเดี๋ยว
อ่ามันมันเข้าแล้วสีแดง
คอมเมนต์ให้ก่อน
สีแดงเอา
บอบอบอเอาปากกาคอมเมนต์ให้
เออเอาปากกาสีเขียว
ว่าเข้าแล้วนี่
มันเข้าแล้ว
อืม
อืม
อันนี้คือเข้าแล้วนะคะ อันนี้เข้าแล้ว
อืม
บาดนี้มาเมื่อวันที่สิบสี่คือมื้ออื่นวันพุธ สิบสี่มื้ออื่นวันพุธท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาชุดนี้ไว้ทำเมืองอีก
เอาสุดเก่าไว้เถอะก่อน
เอาชุดนี้ไว้ทำเมืองเดี๋ยวสิมีชุดเน้นของมื้อนี้
เพราะว่ามันเดินดีอยู่
เอาแคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ
เอออันเก่านั่นล่ะ
แคป จ้าแคปหน้าจอเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นสูตรมัน
จ้าจ้า
มันคือเข่าดีแท้สะดวกคือลำเลยลำเลียงมา
จ้าเอาต่อไปนี่ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของมืออื่นนะคะแม่เพชรไหมา
อืม
วิ่งรูดที่แปดกับสี่เหมือนเดิม ตัวเลขชุดสามตัวแม่เพชรดึงออกมามีแปดเจ็ดห้าแปดสี่สอง ห้าแปดสามนี่เป็นตัวเน้นบ่แม่เพชร
ตัวนี้ตัวนี้แน่นจ้ะ
ตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ
ตัวเน้น
เอ่อสามสองสองสามสี่ศูนย์อันนี้คือชุดสามตัว
ก็
หลายท่านหลายคนเพิ่นเอาไปแม่นเพิ่นเอาไปไปเฮ็ดหกกับ
ก็เคยถือหมดนั่นล่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปเฮ็ดหกกับเอาสามคูณสามสองคูณสองอย่างก็แล้วแต่ความเหมาะสมจ้ะสำหรับชุดสองตัวดึงออกมานะคะมีเจ็ดห้าสี่สอง
เออ มันมันบ่หลายตัว
แปดสามสี่ห้า สี่สอง สี่ศูนย์สองสองแปดห้าแปดเจ็ด สามสี่แปดสี่
อยู่ในครัวในครัว คอยเอาไว้นั่นคอยเอาไว้ในครัว
นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่ดึงออกมาแล้วนะคะกลับด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกลับนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางถ้าพูดถึงแล้วก็บ่หลายเพราะว่า แม่เพชรก็ดึงออกมาจากนี่นี่แล้วมาใส่ตัวนี้ไว้นะคะ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมามันก็เข้า มันก็เข้าอยู่ในชุดอยู่ในชุดนี้เนาะเห็นเนาะเออ
มันเข้าดี ในชุดนี้ในชุดนี้มาสองอาทิตย์เลี่ยงกันแล้ว
เข้ามาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็
สามอาทิตย์นี่
อย่าถิ่มตัวใดตัวหนึ่ง หรือสิดึงออกมา เอ่อเอาไปไปเทียบกับตารางหรือเอาไปเทียบกับของเซียนใดก็แล้วแต่ที่เพิ่นแม่นๆถ้าคิดว่าบ่เทียบไผละซื้อตัวของแม่เพชรอย่างเดียวก็จัดเลยนะคะอันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางของแม่เพชร
อืม
นะคะ ผู้ใดอยากแบ่งน้ำใจก็ตามนี้นะคะ แม่เพชรเพิ่นบ่ได้เรียกร้องเอาดอกแต่ว่าแอดอยาก บูชาให้ทุกท่านทุกคนบูชาครูเพิ่น มันจังเป็นการต่อบุญจังสิเฮ็ดให้ ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนี่แม่นท่านผู้ชม เชื่อแอดนะคะ ถ้าถ้าบูชาครูแล้วตัวเลขแนวทางเอ่อครูหรืออาจารย์เพิ่นเฮ็ดมานี่มันสิแม่น นะคะมันสิแม่นโดยอัตโนมัติเพราะว่าเพิ่นก็มีครูมีบาของเพิ่นคือกันเพิ่นเฮ็ดเลขมา
อืม
บ่แม่นว่าสิมานั่งเดาเอาโลดเนาะค่ะเนาะ คือจังสูตรจังสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือของแม่เพชร มีแม่เพชรเฮ็ดได้คนเดียว นี่
มันเข้าคักมันสุดหัน
สูตรประจำสัปดาห์นี่
ประจันสัปดาห์นะ
นี่ประจำสัปดาห์คือจังสิ เข้าทั้งสามมื้อจันทร์พุธศุกร์เข้าหมด อันนี้บ่เข้ากับเพิ่นก็ว่าบ่เข้านี่จันทร์เข้าพุธพลาด ศุกร์เข้าเลขแนวทางก็ตามนี้ก็คืออันนี้คือชุดเต็มเฮ็ดให้เห็นเลยว่าแต่ละสัปดาห์สามวันในชุดนี้ สามวันจันทร์พุธศุกร์อยู่ในชุดนี้
เมืองเนื้อมันเมืองเนื้อมันมันมัน
วันจันทร์ให้เห็นแล้ววันจันทร์ว่าเลขที่ออกคือสองแปดสี่
สองอาทิตย์มันออกหกเทียผิดเทียเดียว
จ้า
อืมผิดเทียเดียวที่เฮ็ดมาน่ะ
เอา นี่ท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย
เลขสามตัวเขาจักเทียเกนางสูตร เลขสามตัวกับเขาศูนย์หาหนึ่งเทียหนึ่งกับเจ็ดหาศูนย์สูตรของมันน่ะ
เลขสามตัวรู้สึกว่าแม่น เลขสามตัวน่ะเข้าทุกมือแต่ว่ามันจะเป็นตัวโตดสองตัวตรงหนึ่ง
เออเขา มันเป็นตัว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 เออเออ
จ้า
นี่มีเขาตรงตรงสี่สามหนึ่งเออมันนั่นแหละ
จ้า สำหรับมือมือสัปดาห์นี้วันจันทร์เข้าไปแล้วโตดนะคะนี่โตด
อืมเขาโตดค่ะ
แปดสี่สองออกสองแปดสี่ มืออื่นสิออกตัวใดท่านผู้ชมกับพิจารณาเมืองมีนี่ล่ะ หนึ่งสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สี่ห้าศูนย์สี่เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าสี่สี่สองแปดสี่สอง หนึ่งสองสอง
เขาต้องเขาทอดตามในในความนี่ เขาเขาต้องหลักร้อยนี่ ต้องเอาเป็นอันนี้ต้องต้องคือหลักร้อยมาสี่สองศูนย์นี่
อืม
เขาก็ต้องเอาสี่สี่สามหนึ่งใส่หลักร้อยถ้าถ้าตามเก่า นี่มันมาหลักร้อยหยังหลักร้อยมา หลักร้อยมาหยัง สองบ่
หลักร้อยสองแปดสี่
สองแปดสี่
อืม
บาทเลขนี่บ่มีหลักร้อยเด้บ่มีหลักร้อยเลยเลขข่อยบ่มีสองเด้ที่เลขที่เลขเดินน่ะมันมีแต่แปดสี่ อืม
เออนี่แหละเพิ่นก็สิกลับเอาซุมนี่แหละนี่สองสี่สี่นี่
กลับเอาเนาะ เออ
สองสี่สี่สองสองหนึ่งนี่เออ
สองเออสองสี่สี่เออกลับไปจะเออแม่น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 ตีไปเป็นสองสองหนึ่งก็ได้เนาะเออแม่นแม่นเออเอาเอาก็แล้วแต่เพราะว่าก็
จ้าจ้า เอาท่านผู้ชมพิจารณามึงแต่ว่าเลขเจนางวดที่แล้วน่ะศูนย์กับสอง
บ่ฮู้จักจักคน อืม
ก็เข้าสองเที่ยวนี้สี่กับหกหลักร้อย
อืม
สี่กับหกหลักร้อยของแม่เพชรก็ตรงอยู่เด้นี่สี่ตรงกันแล้วสิเข้าหรือบ่เฮาบ่จักเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาพิจารณาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม นี่ เอาให้เขาเจ้าเน้นตัวนี้เนี่ย
อืม
เพราะว่าเที่ยวก้อนนั่น เฮ็ดได้อัน
เอาตัวเน้นเด้อ
ห้าสี่ศูนย์สองโดยตรงเลย
อื
ว่านี่ผู้ใดมักสี่ตัวเขียนให้เพิ่นนะ
ม
เพราะว่าสี่ห้าแปดสามสี่ตัวเขียนไปเลย
สี่ห้า
เพราะว่า แปดสาม
แปดสามเอาแม่เพชร
นี่ละ นี่ละนี่ละ
แม่เพชรให้สี่ตัวพร้อม
เพราะว่ามือน่ะมันเข่า
อื
เพราะว่าเขามาเบิ่งแล้วมันเข่า
ม เอาค่ะท่านผู้ชมขานี่คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรของแท้แม่เพชรลดลงจังหน่อยโอเคจ้ะ ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรของแท้ค่ะท่านผู้ชมขามาเอาอยู่ก็แม่เพชรอยู่บ้านเลยนะคะ
อืม
แม่เพชรก็ยืนยันว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรอันนี้เป็นสูตรใหม่สูตรประจำสัปดาห์
อืม
เอ่อสัปดาห์หนึ่งมีจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เฮ็ดจันทร์พุธศุกร์ครบเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่า เอ่อทุกจันทร์พุธศุกร์สิมา เว้าคุยถึงว่าสิเอาตัวใดมาเป็นตัวเด่นตัวหยังประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
เนาะแม่เพชรเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาขอให้เข้าสามตัวสี่ตัวเด้อแม่เพชรเด้อ
จ้า
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
ไปวัดไปว่าก็ไปไหว้โอ้ยเขาสามตัวเด้อเมื่อวานไปวันศีลกะไปไหว้อืม
เออ จ้า แฟนคลับเอฟ
อืม
ซี สิได้มีเฮ
เออมีกำลังแรงใจมีเงินเป็นซ้ำซื้อ
จ้า สิได้แบ่งปันน้ำใจสิได้ต่อบุญกันเนาะ
ข้าวต้มขนมไปวัดไปไหว้ต่อบุญต่อไป
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
เป็นสะพานบุญให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืมเฮงๆปังๆ